คนไทยอะไรก็ดีไปหมด แต่ทำไมคนไทยแท้ๆยังไม่เคยออกมาอัดคลิปหรือมาแสดงตัวตนว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ดีมากๆ เป็นประเทศที่แบบว่าใครๆก็ขาดไม่ได้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วทุกคนค่ะ เราจะเห็นเลยว่าทั่วโลกเนี่ยให้การสนใจในไทยมากๆ แล้วก็อยากที่จะมาอยู่ไทย อยากจะเป็นคนไทย อยากจะมีชีวิตที่อยู่ในไทยตลอดชีวิตเอาจริงๆ แต่เชื่อไหมคะว่าขนาดนี้แล้วคนไทยยังไม่เคยมาอัดคลิปมาว่าโอ้โหไทยนี่ดีอย่างโน้นอย่างนี้นะ โอ้โห ไม่มีอะไรแล้ว คือไม่หลงตัวเอง แล้วก็คือไม่แบบว่าพูดเอาดีใส่ตัวเอง แต่คนไทยจะพัฒนาและก็อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ตลอดเวลา ทุกท่านคะทำไมคนไทยถึงได้เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาขนาดนี้นะ แพรวาจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะ ก่อนอื่นแพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้าไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ เอาจริงๆนะทุกคนเราจะเห็นเลยว่าแพรวาจะไม่อวยนะ จะขอพูดตรงๆเลยนะ จะไม่พูดแบบอวยนะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์เอ่ยดาราเอ่ยนักร้องต่างประเทศเลยอะไรเอ่ยนะ โดยเฉพาะพูดง่ายๆเลยว่าแรงงานตาดำๆเนี่ย เหมือนแพรวาหรือว่าบุคคลที่แบบว่าเยอะแยะมากมายก่ายกองเนี่ย เขาอยากจะมีชีวิตเหมือนคนไทย พูดง่ายๆเลยว่าเขาอยากจะเป็นคนไทยทุกคนค่ะ เพราะว่าเขามองว่าการที่เป็นคนไทยนี่ช่างโชคดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการหาเงินออนไลน์ การทำมาค้าขาย ทุกคนเชื่อไหมคะว่าไม่มีการทำมาค้าขายที่ไหน ที่จะง่ายแล้วก็สะดวกเท่ากับไทย จริงๆง่ายทุกคนแล้วก็สะดวกง่ายในที่นี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะประสบผลสำเร็จกันทุกคนนะ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าหากว่าคุณอยู่ที่ไทย แล้วคุณมีความขยันหมั่นเพียร มีการแสดงกล้าแสดงออก มีความอดทนมานะเนี่ยแพรวาเชื่อเลยว่าคุณรวยโดยที่คุณไม่รู้ตัว อันนี้คือเรื่องจริงนะแต่ว่าขนาดนี้นะ การทำมาในไทยเนี่ย การทำมาหากินในไทยเนี่ย คือทั่วโลกอ่ะพูดง่ายๆเลยว่าทั่วโลกหรือว่าในประเทศอาเซียนเนี่ย คือมีไทยเท่านั้น10ประเทศอ่ะคือมีไทย เท่านั้นที่เราได้เห็นว่าคนทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะ สร้างอาชีพสร้างรายได้ได้มีเงินเก็บมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างนะทุกคนค่ะ อาหารการกิน อาหารการกินเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันก็ไม่ได้แพงเกินไปและก็ไม่ได้ถูกเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างคือติดป้ายบอกราคาให้คุณได้เห็นชัดเจนเลยโดยที่ไม่ต้องพูดเอาปากเปล่าว่า คนโน้นมาซื้อในราคาอีกในซื้อในอีกราคาหนึ่งคนนี้มาซื้ออีกในราคาหนึ่งคือที่ไทยเขาจะไม่ทำอย่างนั้นทุกคนค่ะคือติดป้ายไว้เลยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าติดป้ายไว้เลยไม่ว่าจะอยู่ไหนก็แล้วแต่แม้แต่คุณเข้าร้านสะดวกซื้อก็ยังติดป้ายไว้ไม่ใช่แบบว่าร้านสะดวกซื้อที่มียี่ห้อหรือว่าเป็นแบบว่าบริษัทนะยกตัวอย่างเนาะ โลตัสบิ๊กซี หรือว่าในห้างสรรพสินค้าต่างๆทุกอย่างมันมีแต่คือในร้านค้าทั่วไปอ่ะทุกคนค่ะ ก็ยังติดป้าย อ่ะก็ยังติดป้ายนะทุกคนค่ะบอกราคาให้เราเลยสำเนียงแพรวาก็พูดผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนนะทุกคนนะคะก็ยังติดป้ายบอกราคาให้เราเลยอ่ะทุกคนค่ะเห็นไหมคะนี่เลย ว่าความซื่อตรงซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเห็นไหมคะเราได้เห็นได้ชัดเจนเลยว่า อยู่ไทยอ่ะมีแต่ได้กับได้ ไม่แทบจะไม่มีเสียเลย นะไม่ว่าจะการใช้ชีวิต อ่ะการเรื่อง สังคมมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนการรู้จักแบ่งปัน หรือโดยเฉพาะเรื่องการธรรมะเนี่ยคือเราไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่ว่าจะอยู่ไหน ไม่ว่าจะไปไหนก็แล้วแต่คุณไปทำบุญเนี่ย ถ้าพระไม่ให้พรหรือว่าพระท่านไม่ ให้ธรรมะ จะไม่มีเลยแต่ละวัดนะ ที่อยู่ในไทยจะเห็นเลยว่าจะมีลายลักษณ์อักษรให้พรนู่นนี่นั่นก็จะมีคำบทความดีๆอาจบางครั้งก็อาจจะไม่ได้เทศหรือว่าไม่ได้สนทนาธรรมไม่ได้เทศให้เราฟังแต่ก็จะมีบทกลอนดีๆให้เราอ่านตีความหมายแล้วก็ เป็นคำที่ให้ธรรมะทุกคนให้ความรู้พูดง่ายๆเลย แพรวาบอกเลยนะคะว่าไม่ได้อวย แพรวาโชคดีที่แพรวาเนี่ย ได้มาทำงานในไทย นะคะเพราะว่าหนึ่งคืออะไรแล้วก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งคือถึงว่าในชีวิตนี้แพรวาจะไม่ได้เกิดเป็นคนไทยแต่อย่างน้อยแพรวาเกิดเป็นคนลาวและไทยกับลาวเป็นวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงเรื่องภาษา ใกล้เคียงกันมากทุกคนค่ะก็เลยคิดว่าอย่างน้อยเราก็โชคดีนะ เราก็โชคดีมากๆ แต่ถ้าหากว่าเรามีแฟนล่ะ เป็นคนไทยล่ะ เราจะโชคดีกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของอนาคตนะทุกคน แต่แพรวาบอกเลยนะคะว่าถามว่าอยากมีไหม อยากมีนะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากมีนะทุกคนคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงช่วงไม่ถึงจังหวะหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ก็เชื่อเถอะว่าไม่มีใครมาจีบแพรวา อันนี้ก็คือพูดเรื่องจริงนะสำหรับคนไทยไม่เคยมีใครมาจีบแพรวาเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าแพรวาพูดไม่เก่งหรือเปล่า หรือว่าแพรวาหน้าตาไม่สวยนะ แต่ที่แน่ๆทุกคน เหตุผลที่ทำให้แพรวาชื่นชมคนไทยแล้วก็ประเทศไทย คือในการทำงานนะ ด้านการทำงานแพรวาจะยอมรับเลยว่าเขาเป็นคนที่ขยันและมีความมานะอดทนมาก มีความพยายามสูง มีความกระตือรือร้นมากๆ แล้วทำก็คือทำจริง ทำจริงทุกคนเห็นจริง และเขาก็จะรู้ เขาก็อยากรู้อยากเห็น กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตตลอดเวลา อันนี้คือสิ่งที่เห็นแล้วคือเป็นสิ่งที่ชื่นชมมาก จริงๆทุกคนค่ะ ชื่นชมจริงๆ แพรวาแบบจริงๆนะคือทำไมคนไทยถึงได้ชอบเป็นเจ้านายของตัวเอง คือเพราะว่าเขารู้ว่าการที่เราเป็นเจ้านายของตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ คือเวลาที่เขาตั้งใจอะไรเขาทำด้วยจริง ทำด้วยใจจริงๆอะทำด้วยแบบว่าจิตวิญญาณของเขา แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคนที่ไหนก็แล้วแต่ มีทั้งคนดีและไม่ดี บางคนบอกว่าเฮ้ยแพรวาเธออวยเกินไปหรือเปล่า บางทีเธออาจจะเจอแต่สิ่งดีๆนะเธออาจจะเจอแต่คนดีๆ แต่แพรวาเชื่อค่ะว่าร้อยทั้งร้อยนะ อย่างน้อยคนไทยเป็นคนที่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ พร้อมที่จะรับมือกับสิ่งที่ตัวเองเจอ เขากล้าไง เขาถึงได้มีความพัฒนา และสิ่งสำคัญคือเขาไม่กีดกั้นความคิดของเขา เอาพูดง่ายๆก็คือคนไทยทุกคนอ่ะ คือเขาจะส่งเสริมบุคคลที่มีความกล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะทำความดี กล้าที่จะช่วยเหลือคนอื่น กล้าที่จะเป็นผู้เสียสละให้คนอื่น แล้วสิ่งที่เขาจะได้รับมาทุกคนคือมันไม่สูญเปล่าไง ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิต อยากมีความสุขเหมือนคนอื่นเขา ด้วยการที่เขาเสียสละเพื่ออะไรบางอย่างหรือเพื่อคนอื่น แต่เชื่อไหมคะว่าสังคมไทยเนี่ย คือเขาให้การยอมรับกับความที่กตัญญูกตเวที แล้วก็กับความที่แบบว่ามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เห็นไหมคะ เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ย หรือว่าสังคมไทยเนี่ย น่าอยู่ขึ้นนะ เอาจริงๆ ทุกคนค่ะ ก็มีอยู่บางส่วนที่แบบว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง แต่เชื่อไหมคะว่าร้อยทั้งร้อยนะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เสรีมาก เป็นประเทศที่กล้าที่จะให้คุณแสดงออก กล้าที่จะเปิดโลกกว้าง กล้าที่จะแบบมีอะไรก็คือต้องออกในโซเชียลหรือว่าสังคมให้ได้รับรู้ เลยเป็นเหตุผลว่าต่อให้เราจะไปอยู่ไหนของประเทศไทย เชื่อเลยค่ะว่า คุณจะได้รับความยุติธรรมในประเทศไทยแน่แท้ 100% นะคะ นี่คือความโชคดีที่แพรวาได้รับ แล้วก็รู้เลยว่าบรรดาในประเทศอาเซียนทุกคนเนี่ย แพรวาเชื่อเลยว่าประเทศไทยคือที่หนึ่งแล้วในใจของคนในอาเซียนนะคะพี่น้องคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ แล้วจ้า ฮับชมฮับฟังแล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ